มันนานประมาณเท่าไหร่ชั่วโมงก็
ครับ
นี่ผู้กองแดง
ถ้าเขาไม่มาผมก็ไป200กันนั่นแหละ
ไกล
ไม่ได้หรอก
อ๋อ
กินทั้งวัน
เออไม่ใช่นะ
ไม่รู้ว่าญาติเขาชื่ออะไร ผมมาส่งเขา ไม่รู้จักเขา
คือหมายถึงว่ามาส่งญาติผู้ต้องหามารับมาจากไหน
รับมาจาก
บางบัวทอง
บางบัวทอง
นี่
ซอยไหนอะ
แถวไทรน้อยกันเนี่ย
เป็นไม่ญาติที่รับมาเนี่ยเป็นผู้หญิงผู้ชาย
นู้นน่ะ ลาดประดุกผู้ชายครับ
ใส่เสื้อสีอะไร
เองครับ
แสดงว่าเขาลืมมาดิค่ารถใช่ไหม
ของที่จับผู้ต้องหามาไหมจะไปขึ้นมีนบุรีอ่ะ
ใช่ใช่
อยู่นี่
ญาติจับผู้ต้องหา
ญาติผู้ชายอ่ะ ญาติผู้ต้องหาคนนี้ไหม
ไม่เลยแต่ผู้ต้องหาคนนี้ผู้ชาย
ไม่รู้ครับ
เอ้าไม่รู้แล้วยังไง
ทิศพาไปห้องกล้องดูหน่อย
บอกผู้กองชัยยงพี่ไปดูกล้อง
ร้อย
พอดีเลยเหรอ
199
199
นี่ หลอกขี่รถฟรี
ไม่รู้เขาเดินเข้ามาเนี่ยผมก็ไว้ใจ
นั่งรถฟรี
เดินเข้ามานี่
เดินเข้าประตูมา
เดินขึ้นโรงพักแล้วก็หายไปเลยนี่ก็อยู่ในแท็กซี่เห็นนานผิดสังเกตใช่ไหม
อ๋อเห็นก็เห็นอยู่ใต้แอร์อยู่นั่งอยู่ใต้แอร์ใช่ไหมเมื่อกี้
ก็เลยเดินขึ้นมาดูกล้อง เหรอพี่ชัยยงเห็นเหรอนั่งอยู่ใต้แอร์
เห็นเนี่ยที่เห็นนั่งอยู่ใต้แอร์เห็นนึกว่ารอใคร
อ๋อใช่นั่งอยู่นานมาก
ใส่กางเกงขาสั้นสามส่วน
ครับ
เสื้อขาวบอกจะมามาบุญคลองแต่ขอแวะที่นี่ก่อนจะ
ไม่ใช่มาจาก
มาจากมาบุญคลองจะไปศาล
ไม่เมืองทองมาจาก
เมืองทอง
นี่ ไอ้บางบัว
บางบัว
ทอง
บางเขน
บางบัวทอง
บางบัวทอง
อ๋อ
บางบัวทอง
ก็เลยมาเข้าห้องน้ำเหรอหรือไง
บางบัวทอง
เขาบอก ให้เขาจะมาคุยกับตำรวจ
พักเขาบอก
น่าสงสารนะ
จะไปเนี่ย ที่ตำรวจตรงนี้ที่จะพาไปขึ้นศาลมีนบุรี เขาก็จะไปพร้อมกันตำรวจไม่ได้ ได้ให้ผมไปต่อ
พาผู้หญิงผู้ชายมา
ผู้ชายครับ
ผู้ชายแบบไหนอ่ะ
ผู้ชายคนเดียวมาคนเดียวนั่งมาจากมาบุญครอง
แต่งชุดยังไง
ขาสั้นๆ
เขาไม่ได้อะไรลงประจำวันเป็นหลักฐานเฉยๆแล้วพี่ดูกล้องจะได้เปิดทางได้
เราจะขึ้นไปบนนี้ไหม
ไม่คืนหรอกมั้ง
ไป ขึ้นศาลมีนบุรี
เหรอ มีนนท์ต้องขึ้นศาลนนท์จะขึ้นศาลมีนได้ไง
ดูกล้องได้ใช่ไหม
เหรอขึ้นมาทางนี้เหรอไม่ใช่ออกไปทะลุไปทางโน้นแล้วเหรอ
ว่าจ้างมาจากไหนอะ
ตอนเข้า
มาบุญครอง
ทิศถามว่าจ้างมาจากไหนทิ
จอด
ศ
มาจากมาบุญครอง
อ๋อ
บอกว่าจะไปขึ้นศาลก็จะไปขึ้นศาล
โหมาไกลเลย ไม่
บอกว่าจะไปศาลมีนบุรีให้ผมคอยไปต่อ
อ๋อแล้วมาคอยที่นี่เพราะอะไร
เอ้า
ไหนเนี่ย
ใช่ไหมคันนี้ป่ะ
ใช่
อ๋อ แกก็มา พี่โชเฟอร์คนนี้เปล่า คนนี้ไหมใช่ไหมใช่คนนี้ไหมเขาไม่ได้ใส่กางเกงสามส่วนนะใส่ขายาว
แป๊บนึงเขา จะเสร็จแล้วแป๊บนึง แป๊บนึง
แต่มันก็
โอ้ยผมไม่หนีก็บอกรอแป๊บ
ไม่หนีแล้วคือว่า มันนาน
อ๋อเขาทำบันทึกกันอยู่
ก็ไม่งั้นผมก็ไปก่อน
เอาเดี๋ยวให้ค่าล่วงเวลาพิเศษเขา
ใช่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 
เดี๋ยวให้ล่วง
ไม่ได้หนีไปไหน
ไม่ได้ผมไปก่อน
รอเลยจะเสร็จแล้ว
รอเลยเสียค่าเวลาเสียค่าเวลา
เป็นไงบ้างครับตอนแรกเข้าใจว่าผู้โดยสารจะไม่อยู่หนีค่ารถ200 บาทตอนนี้พบเจอตัวเขาแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ สบายใจขึ้น
ค่าโดยสารที่จ้างมาตอนแรกที่ว่าผู้โดยสารหายนี่เท่าไหร่ครับ
199 บาทครับ
ครับ ตอนนี้เขาก็จะว่าจ้างต่อไปใช่ไหมครับ
ครับ
ก็รอได้เนาะ
ครับเราได้
ก็ตอนแรกเราก็เข้าใจผิดไปเองเนาะ
ครับผม
ครับเพราะว่ามันนานเนาะ
ครับ
ครับ เล่าเรื่องราวหน่อยครับว่า เขาจ้างมาจากไหนอะไรยังไงครับ
จ้างมาจาก ซอยวัดลาดประดุกหน้าพฤกษา3
แล้วยังไงต่อครับ
ก็คุยกันดีมา
แล้วก็มาจอดโรงพัก
ครับมาจอดโรงพัก
จากนั้นพี่ชูวิทย์ก็นั่งรอ
นั่งรอครับ
รอนานเลย
รอนานครับ
ก็ไม่เจอตัวเขาเลย
ครับ
ครับ ก็ดีใจเนาะ
ครับ
เดี๋ยวก็ได้ค่าโดยสารเพิ่มไปค่าเสียเวลาค่าอะไร
ครับ ก็ ทราบว่าผมว่าเขาไม่ไปไหนแล้วเขาอยู่นี่เนี่ยดีไหมมาอยู่ในนี้เนี่ยแต่ตามตัวไม่เจอเฉยๆครับ ตามตัวไม่เจอ